สังคมเล่นไปไม่หยุด ทำต้องมาไว้อยู่ในใจ
ดูมันไม่ใจตรงดู
ข้าวเหนียวแช่ข้าวเหนียว แล้วก็โรยเกลือ คุณย่าซาวเกลือแล้วนะครับผม อืม
แล้วจ้ะ
อืม โรยเกลือเรียบร้อยแล้ว
ดูแล้ว
จะเคี่ยวกะเคี่ยวกะทิ เคี่ยวจนมันแบบ เนี่ยได้ยินเสียงชาเลยนะผม ก็คือแบบ ให้มันแบบ น้ำมันเยอะเลยให้มันออกน้ำมันเยอะๆนะครับผมให้มันแห้งให้น้ำมันออกเยอะๆ เราก็จะมาผัดกันนะครับ อ่า เราจะผัดข้าวกัน
ล้างให้เจ้าก่อน ต้องมาคุยแล้วแค่
ผัดข้าวไปเลยนะครับ เราผัดข้าวไปเลย ผัดคลุกเคล้าให้เข้ากันไปเลยนะครับผม โอเคนะครับ คุณหลานผัดไม่ทันใจคุณย่าทำเอง คุณยายทองดี <laughs> สั่งซื้อปลาร้าเจได้ที่ผมใน Lazada Shopee หรือทักส่วนตัวมาก็ได้มีการเก็บปลายทางเนาะ ถ้า Lazada Shopee ก็เป็นร้าน อาหารเจสูตรคุณยายทองดีนะครับผมร้านอาหารเจคุณยายทองดีนะ แต่สนใจอยากซื้อน้ำปลาร้าเจ หรือว่าซื้อวัตถุดิบต่างๆนะครับผมหรือว่าซื้อหนังสือของพี่นกอัศวะก็สามารถกดเข้าไปได้
ผัดคลุกเคล้าไปสักพักหนึ่งก็เอาลงนะครับผมเราจะห่อกัน
นี่ อันนี้เป็นกล้วยกล้วยตีบนะครับผมเรากล้วยตีบ กล้วยน้ำว้าก็ได้นะครับผม มันเอาแบบสุกๆมันก็จะมีความหวานฉ่ำเลย นี่คุณย่าก็ตัดใบตองแบบนี้ นะครับผม คุณย่าก็จะห่อแล้วเราก็จะไปต้มน้ำ ใส่น้ำต้มเลยพี่น้อง เราจะห่อ ใบตองลองลองสองชั้น ตักข้าวใส่ เอากล้วยใส่โอ้ยหวานฉ่ำเลยแหละทีนี้พี่น้องเอ้ย หวานคักเลยแหละทีนี้ แล้วเราก็ห่อพันพันพัน นี่พับ พับหน้า พับก้นมันแล้วก็ตอกลงให้มันแน่นแล้วก็พับ
วาน
อืม
เออวาง
นี่ อืมเอากล้วยใส่ แล้วก็ห่อแล้วเราก็จับกันเป็นคู่ นี่เราจะจับแบบนี้ นี่ เอาเชือกมัดเอาปอฟ้าเอาเอา เรียกว่าปอเนาะมัดแบบนี้ประกบกัน
ตอกตอก
เออเขาเรียกตอกนั่นนะ เรียกปอเรียกตอก มัดรวมกันแล้วเราก็ไป ใส่ในหม้อแล้วไม่เราไม่นึ่งนะถ้านึ่งจะต้องทำข้าวให้เกือบจะสุก อันนี้
เขาหนึ่ง
เออเอาเขาไปนึ่งก่อนอ่ะแทบจะเกือบสุกแล้วเนี่ย แต่ของเรานี่ไม่ต้องไงของเราก็คือแบบข้าวยังไม่สุกนะครับผม เราก็ใส่ไป
โอ้ไปตองก็แตกเลย
อืม
ครับใบตองเราไปตากแดดนะครับผมใบตองจะได้ไม่แตกเสร็จแล้วก็เราก็เอาก้านใบตองเนี่ย มาเป็นเห็นไหมครับผมในรูปนะครับผมก็คือเวลาเราจะห่อเนี่ยคุณย่าก็จะทำการ เคาะเคาะเคาะแล้วก็จะเอาไม้น่ะดัน นะครับผมคือคือกระแทกให้มันแน่นนะครับผมประมาณนะครับผมเดี๋ยวเราดูคลิปไปเลยนะครับ พอกระแทกมันแน่นแล้วก็ห่อเดี๋ยวเราจะประกบกันนะครับผมใช้ตอหรือใช้เชือกนะครับผมแล้วก็นำไปต้มน้ำนะผมนำไปต้มน้ำนะครับเห็นไหมคุณย่าก็จะแหย่ๆนำไปต้มน้ำก็รอจนสุกแล้วก็รับประทานได้เลยก็รสชาติของข้าวต้มก็จะเป็นสูตรโบราณของคุณย่าผมก็จะมีความหวานของกล้วยนะผมมีความมันคือห่อข้าวต้มเนี่ยต้องมีเอ่อกะทิต้องถึงนะครับผมมันจะมีความมันความหวานความเค็มนิดๆนะครับผมรสชาติก็จะอร่อยนะครับผมโอเคคุณย่าเขาจะประกบประมาณแบบนี้นะครับผมก็ ครับผมก็สูตรของคุณย่าเนาะประมาณนั้นคุณย่าก็อายุเยอะแล้วแปดสิบแล้วก็ยังได้กินฝีมือของคุณย่าอยู่ ครับผม ลองไปทำทานดูนะครับอร่อยฝากช่องน้อยๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะผมกดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆแวะมาทักทายกันได้นะครับลาไปก่อนครับผม
ก่อไฟ ไหม แล้วก็เอาข้าวต้มใส่ไป ข้าวต้มใส่เอาน้ำใส่แล้วก็ใบตองปิดแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อแค่นี้แหละ เออแล้วเราก็จะรอสุกนะ เอามาดูเด้อ ต้มสองเต๋าเลยพี่น้อง <laughs> ข้าวต้มเยอะ นี่ ข้าวต้มแบบนี้แหละ น้ำใส่อะไรใส่ เดี๋ยวเราก็ได้กินนะครับนี่ สูตรของคุณย่าสูตรโบราณอร่อยอร่อยครับ นี่ แซ่บๆฉ่ำมากเลยพี่น้อง